สวัสดีค่ะกิ๊กนวรัตน์ชัยชมพู อดีตเป็นพยาบาลประจำที่โรงเรียนมาแตเดอี ปี 52 เป็นมะเร็ง นะคะเป็นมะเร็งเต้านม เป็นมะเร็งเต้านมก็คือตามรักษาตามอาการที่คุณหมอดูแลนะคะก็คือฉายแสงให้คีโมปีหนึ่งทีนี้เกิดเหตุการณ์ ในปี 61 ด้วยความที่ช่วงที่เราเป็นหายแล้วเราชะล่าใจเราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองคือเราก็ดูแลตัวเองประมาณหนึ่งแต่ว่ามันไม่ดีนะคะ ก็มีอาการไอนะไอ แล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองสองข้างนะคะโตแล้ว ที่สำคัญคือความดันสูงด้วยเนื่องจากเราไอมากนะคะไอ นึกถึงเวลาไอจนกระทั่งบางครั้งเนี่ยเหมือนเราขาด ไอเหมือนจะขาดลมหายใจอะค่ะ ตรงหน้าอกเนี่ยค่ะที่เราเลาะนะคะเลาะ คว้านมะเร็งเต้านมออกหมด ก็จะเห็นซี่โครงชัดเวลาไอเนี่ยจะเจ็บแล้วเขียวไปหมดเลยนะคะจนกระทั่งคือตรงกระดูกข้างหน้าเนี่ยค่ะมันโค้งมันโป่งขึ้นมาค่ะ ก็ไปหาคุณหมอ ทีนี้คุณหมอก็คือดูในฟิล์มแล้วไม่เป็นอะไรนะคะฟิล์มคือก็ เอ็กซเรย์ปอดปกติแต่ทีนี้พอไป CT สแกนคุณหมอบอกว่าเจอถุงลมโป่งพองสองข้าง แล้วก็มีก้อน มีรู้สึกผลของมะเร็งอะฮะผลของมะเร็งปอดจะขึ้น แล้วก็ที่บอกฮะมีต่อมน้ำเหลืองสองข้างเลยนะเราก็เอ๊ะตกใจรู้สึกว่าไม่ดีละนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งก็มาโทรคุยกับน้องเมธาวีก็แนะนำตัวเซนิซินบอกพี่ลองเถอะพี่รับรองว่าดีพี่นี่ดีขึ้นแน่นอน ด้วยความที่เราทรมานมากเราก็บอกว่าโอเคเอามาให้พี่พี่จะลองทาน แล้วทานไปทีเราด้วยความเราก็ทานไปเรื่อยๆนะรู้สึกวันที่3นะวันที่3อาการ คืออาการไอที่เราเคยไอแล้วเป็นฟองสีขาวนะคะเป็นเสมหะสีขาวมันเริ่มน้อยลงแล้วก็อาการไอน้อยลงแล้วเรานอนได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือที่เป็นเนี่ยน้ำหนักจาก58ลดลงเหลือประมาณ52ถึง53อย่างเงี้ยค่ะอาการขึ้นบันไดชั้น2ก็เหนื่อยนะคะแย่มาก พอทานได้เอ๊ะพอทานอีกลองสังเกตตัวเองวันที่5เอ๊ะหลับคือหลับเหมือนหลับสนิทจากที่ว่าเราไม่ได้หลับสนิทมานาน แล้วเรามีความรู้สึกว่าอ้าว เราดีขึ้นจริงๆเหรอแล้วก็ทานไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่ง ประมาณ15วัน15วันรู้เลยว่าตัวเองรอดตายแน่